ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Natsuki Kasumi เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปเล่น stage ต่อไปกันเลย ไม่คุยอะไรมากแล้ว เพราะว่าคลิปละคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นอะไรที่แบบอินดี้ละ สำหรับคนที่พอมีของนะ ก็คือถ้ามาถึง stage นี้คุณก็ได้แน่นอน ถ้าคุณขยันสักหน่อย กว่าจะได้บาวโพไซดอนนี่ผมใช้เวลาประมาณเกือบสองอาทิตย์ เกือบสองอาทิตย์นั่งล่าบาวอยู่ เงอคนเงือบ เงือบมากครับ รู้สึก บาปอะไรล่ะเนี่ยหัวคำคำยังไม่นอนสินะ เขาผมทายว่าเขาต้องดูดูบอลแน่นอนครับ เพื่อนครับเพื่อนเพื่อน ชนะ แบบไม่เข้าใจ มันเกิดอะไรขึ้น What What is What is this เกลือได้เกลืออีกแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ